ข่าวดีอนุวัติแจ้งวันที่ 10 สิงหาคมนี้ รัฐแจกเงินอีกคนละ 1,000 บาท กดเงินสดใช้ได้เลย
มีปากกากันไหมครับ ผมได้ตารางการจ่ายเงินให้กับผู้พิการ มาแล้วนะครับ ถ้าเป็นเดือนธันวาคมจดนะครับ ธันวาคมเงินจะโอนให้วันที่ 9 ธันวานะครับ มกราปี 64 โอนให้วันที่ศุกร์ที่ 8 มกรากุมภาพันธ์ปี 64 โอนให้ 10 กุมภานะครับ มีนาคม 64 โอนให้ 10 มีนาคม เมษายน 64 โอนให้ 9 เมษายน พฤษภาคม 64 โอนให้ 10 พฤษภาคม มิถุนายน 64 โอนให้ 10 มิถุนายน กรกฎาคม 64 โอนให้ศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม สิงหาคม 64 โอนให้ วันที่ 10 สิงหาคม และกันยายน 64 โอนให้วันศุกร์ที่ 10 กันยายน นี่คือตารางการจ่ายเงินเบี้ยให้กับคนพิการ ส่วนเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมมาบอกให้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ฝากจดแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
และอีก 3 กลุ่มที่จะได้ในวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะคะ ก็ได้แก่ 1 เลยกลุ่มเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ จากทางรัฐบาล ซึ่งคนละส่วนกันกับเงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคมนะคะ ไม่สับสนกันนะคะแม่ๆค่ะ และกลุ่มที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการค่ะ อายุ 18 ปีขึ้นไปค่ะ จะได้รับคนละ 800 บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องมีบัตรคนพิการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กลุ่มที่ 3 ค่ะ ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพนะคะ เข้าบัญชีโดยตรงเลย คนละ 600 ถึง 1,000 บาทตามอายุขั้นบันไดนะคะ ใครที่ อายุครบเกณฑ์แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปลงทะเบียนขอรับเงินได้เลยนะคะ หรือใครที่ไม่สะดวกไปก็สามารถแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านอบต.ให้ไปลงทะเบียนแทนได้เลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยโดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปฟรีๆได้ในทุกๆวันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบกันอย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ